ภูเขาโคล่าโอ้ my gosh เจ๋งไปเลย นี่สิของจริงอะ ให้ตายพะพาสิทำไมโลกนี้มันถึงไม่ยุติธรรมอะ แต่เอ๋ บ้านสองไปเลยสิครับ ซ่า แต่ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกดูให้ดีเทโคลาให้หมดเลยอย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียวจับตาดูนี่นะจ๊ะทุกคน หมดไปสองฟันผุพี่ก็ยอมขอแค่ให้ชื่นใจ เอออะไรเนี่ยหมายความว่าไงอะฮะ ให้ตายเฮ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย เมนทอสคู่ อาฮ่าเย็นชื่นใจจริงๆฟาดให้เกลี้ยง ดูไว้นะ เรียบร้อยรับรองไม่ระเบิดสุดยอดไปเลยเอาล่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือบรึ กะเมโคล่า จะหนักจะเต็มไงจ๊ะเป็นไงล่ะจ๊ะทุกคน เจ๋งใช่เปล่า อืม เออเออเอออยากกินก็ทำเองสิ เป้งปอง รับนี่ไปซะ หน่อยเนี่ย ฉันไม่ยอมแพ้หรอก อ๋อเอาไปอีกหนึ่งให้ตายสิ ต้องใช้นี่ทีนี้โยนไม่ลงใครมันรู้ไป ฮ่าอ่าเด้งออก เออมันต้องเข้าสักลูกสินะ เอ้ยนี่นายกี่ชาตินี่มาถึงจะลงกันละฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ ฮะนี่กากขนาดไม่เข้าสักเม็ดเลยเหรอเป็นบ้าไปแล้วเรื่องไงอะแดนนี่ น้อย ในที่สุด <laughs> ในที่สุด เอ่อดีใจด้วยนะเอาไปเลยป่ะ ไม่ <laughs> ให้ตายสิ พิซซ่า แม่เจ้าโกบาร่าเลยอะ โอ้อะไรอะ พิซซ่าหดเหรอ ให้ตายสิ เศร้าอะ เอาละถึงเวลาฟาดให้เรียบเป็นหน้ากองชีสยำงมงมงมแซ่บอ ม้วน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 หม่ำให้หมดในคำเดียวอืมแซ่บเวอร์ เอออะไรนั่นน่ะ น่าขำ เฮ้ย สุดยอดตาวิเศษ ฮะ ไปเลย เก้าสิบ หยุดนะหยุดสักที เอา <laughs> หนุ่มพิซซ่าหน้าหล่อเออซอมบี้พิซซ่าเหรอหน้าเหมือนว่าพวกเธอจะหิวโหยนะไม่ เดี๋ยวอะมองมองดูอะไรกันน่ะเดี๋ยวนี้ จะบ้าตายรายวัน เสร็จโจละเทนเน่ <laughs> แผนนี่เจ๋งเลยต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะคุณค่าที่คุณคู่คุณตลกเป็นบ้าเลย พร้อมหรือยัง <gasps> ปังมาก ทำไมฉันถึงได้แค่นี้ เสียใจด้วยนะจ๊ะ ฉันได้กองเบอร์เรอเลย ไม่แฟร์เลยอะซีสันเนอร์กินสุดๆเลยดีสุดๆกินก่อนแล้วนะ ฮะ จะทำอะไรอ่ะอยากรู้จังเลย <gasps> yes ใกล้แล้ว ฮ่าว้าว รสรสปังมากแม่เพียงแค่นี้ก็จะได้กินถึงชาติหน้าตอนบ่ายๆเลย ใส่ลูกอมไปเยอะๆน่ากินสุดๆอ่ะ <gasps> ว้าว อือ อมอร่อยกรุบกรอบงอม ฉันคิดออกแล้วใส่ถาด วางให้ทั่วๆเลยนะจ๊ะง่ายๆอ่ะ <laughs> แบบนี้แหละ <laughs> อีกอันหนึ่ง ขออีกอันน่ะฮะพังแล้วเอาไม่โทษทีนะเฮลลี่ <gasps> นี่มัน ยายเปเต้แกทำของฉันพังหมดแล้วอะหวังว่าจะอร่อยนะ แค่ดูจากส่วนผสมแล้วก็ต้องอร่อยแน่นอนอะตกแต่งให้ทั่วเลย อือ เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้าย เอาเข้าเตาอบได้เลย แล้วก็รอ อ่ะน่าจะเสร็จแล้วล่ะ อืมกลิ่นหอมหอมเลยอ่ะ เอาไปยั่วใหญ่นั่นหน่อยดีกว่าจะต้องอิจฉาเชื่อ นี่เฮลลี่ดูขนมฉันสิน่ากินละสิงอม อร่อยฟินเวอร์งอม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 เอ้ยเซ็งชะมัด เพียงนูเทลล่างั้นเหรอสุดยอดเลยอะเซ็งเป็ดทำไมได้อันกระจิ๋วเดียวล่ะ
อืม
หา ไงเป็นงี้ไปได้อะเล็กกระจิ๋วหลิวเองอะเสียใจ ได้พันอันเลยเหรอบ้าจะมาเลย เอานะเพื่อนกินเถอะ อู้ น่าหม่ำชะมัด อืม <laughs> เอาละกินก่อนไม่รอแล้วนะ เออมีตั้งหนึ่งพันกระปุกจะกินกี่ชาติถึงจะหมดกันละเนี่ยหู <laughs> อืม จริงด้วย เลิศ ต้องทำอย่างนี้ซะแล้วอะ เอาออกมาให้หมดเลยโอเคแจ๋ว อะไรอ่ะ สูงพัน layer เลยเหรอทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ สุดยอดเลยใช่ไหม เออ จริงด้วย ต้องเจอของฉันเบเต้ ไม่ ไม่ต้องขอบคุณนะจ๊ะเพื่อน ไม่เป็นไรให้ฟรีไปเลย แถมลูกอมให้ด้วยนะโอ้โหโอ้สะใจอ่ะจ้วไปแล้วสวยเหมือนกันนะเนี่ย ขนมซุปเปอร์พีระมิด rainbow น่ากินเวอร์ ขอบใจนะเพื่อนงั้นขอลองชิมหน่อยก็แล้วกันนะ ว้าวผลงานชิ้นเอกเสร็จเรียบร้อยอมงมงมอยากกินอยากลองชิมบ้างจัง Enjoy นะจ๊ะสาวๆเร็วเข้าเบ็ตตี้ช่วยฉันกินหน่อย อุ้ยน่ากินอ่ะมากระรองของโปรดผู้บรรยาย งั้นฉันขอกินแล้วกันนะอืม
อืม
มันช่างละมุนสุดๆไปเลยอ่ะ
อืม
เอาอีกแล้ว ทำไมของฉันมีแค่ชิ้นเดียวอ่ะอีหงุดหงิดจริงๆเลยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วโอ้มากระรองของแมรี่มีกระแสไฟฟ้าอย่างเจ๋งอ่ะหืมนี่ก็เป็นพลังงานแม่เหล็กได้แบบง่ายๆเลยฉลาด แค่เนี้ยเราก็มีมากระลองกินแบบบุฟเฟ่ต์เลยตอนนี้ใครรวยกันแน่ ฮะ ทำไมมันเหลือแค่ชิ้นเดียวอ่ะเอาไม่นะไฟฟ้าเกิดระเบิดขึ้นซะงั้นน่ะ <laughs> ควัน เธอโอเคมะดูเหมือนว่าเธอจะได้รับพลังไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะ มูเทลล่าโกลสุดพรีเมียมเฮ้ยดูดีจังเลยอ่ะ แถมยังกลิ่นหอมหอมเธอนี่โชคดีจังเลยนะแต่ดูของฉันสิ เออได้แค่อันเดียวอ่ะ อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยไหมล่ะล่ะ อืมมันเยี่ยมมากเลยค่ะและมันก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นก็ดูราคาสิ และตอนนี้ไลล่ากำลังหลุดเข้าไปในโลกของมูเทลล่าไม่อยากจะบอกเลยแต่ว่าเนี่ยเป็นโอกาสของเธอแล้วนะ <laughs> ช้ากว่านี้หน่อยก็ได้มั้งเธอ ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะนูเทลล่านี่มันทำมาจากเวทมนต์ของแท้แม่ชุดก็ทองมงกุฎก็ทองและฟันก็ทอง ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เธอรวยได้ไงอ่ะ ไม่บอกคือ security Yes ma'am ว้าวมี security ขนมส่วนตัวด้วยเฮ้ย ฮะนี่นายคุณแม่จะจ่ายตังค์ให้หน่อยนะแม่ในที่สุดความฝันของหนูน้อยก็เป็นจริงและผู้ชนะคือแมรี่ มาร์ชเมลโล่เย้เย้เย้ หวานนุ่มฟูเป็นของฉันหมดเลย อืมอร่อยเวอร์แล้วเค้กล่ะหรอ ใช่ เราจะมาปรุงรสด้วยมัชเมลโล่ ใช่ทำคุกกี้ยังไงล่ะไม่จำเป็นต้องจุดไฟ ฉลาดสุดๆเลยทานให้อร่อยนะจ๊ะอ๋อ นุ่มฟูฟูลอลี่ก็มีไอเดียเหมือนกันเหรอใช่ ฉีกซองมัชเมลโล่เทลงไปในหม้อให้เต็มเลยรู้สึกว่าเสร็จแล้วจะต้องดีแน่ <laughs> เขย่า เนื้อฟูมากลองเลย มัชเมลโล่ชิ้นยักษ์เหรอ กินได้ดีกินไม่เบื่อเลยจ้าหรอ อาจจะจะจื๋ยท่านมัชเมลโล่ มากินฉันได้ยังไงเข้าคุกไปเลยนะแกไม่คิดเลยว่าวันนี้ฉันจะต้องติดคุกอะ หอคอยเฟรนช์ฟรายเหรอ ว้าวเยี่ยมสุดๆไปเลย แน่นอนว่ายายลอลี่ป๊อปต้องอิจฉาหมายถึงดูเฟรนช์ฟรายอันเดียวนะสิยะ เอาล่ะทานให้อร่อยนะจ๊ะ อมงมอืม อืมฮะ หมดฮะ อะไรอ่ะขอพลังอยู่กับเธอนะจ๊ะ <gasps> เกตเฟรนช์ฟรายกระจายมาก ทำดีมากจ้าโลส อี ย่า เคท ทำได้ยังไงกันเลยเนี่ย เคท อมงมงม นักกินเฟรนช์ฟรายเป็นผู้ชนะนะคะ เอารางวัลไปเลยค่ะ ยอดเยี่ยม สนุกสุดเหวี่ยงเลยละสิ ขอบคุณที่รับชมกันนะจ้าทุกคน เอาล่ะเพื่อนๆ เตรียมตัวกันไว้ให้ดี คลิปใหม่กำลังจะมาในอีกไม่ช้า กดติดตามแล้วกดกระดิ่งรอไว้เลย แล้วเจอกันใหม่นะ บาย